ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันกับช่องเกษตรตามใจอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ มาพูดคุยกัน ก็ผมก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับ หลักใหญ่ใจความของวันนี้ก็คือว่า ทำไมราคาข้าว ในประเทศไทยตอนนี้ทำไมราคาต่ำนะครับท่านผู้ชม จะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วบางท่านบางคนก็รู้ บางท่านบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ว่า มันเหตุผลเนี้ย มันทำไมถึงราคาต่ำนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ว่าทั้งที่ก็ราคาดีราคาสูงมาตันละเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทมาก็หลายปีนะครับท่านผู้ชม แต่ในปัจจุบันเนี้ยทำไมมันถึง ต่ำจังนะครับ อันนี้ผมต้อง พูดกับบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าข้อมูลหรือคำพูดของผมเนี่ยถ้าผิดพลาดไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากผมเองก็ไม่ได้ค้นหาข้อมูลนะครับ ก็เอาที่ผมพอรู้ผ่านๆมาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่าที่ผมจะพอรู้มาเนี้ยเหตุผลมันมีปัจจัยอะไรมั่งนะครับ เพราะที่ผมรู้มาก็มันจะมีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับทำไมถึงข้าว เราราคาตอนนี้ถึงตกต่ำนะครับท่านผู้ชม ก็มาพูดคุยกัน แล้วก็แสดงความคิดเห็นกัน มาได้นะครับ มาเป็นการมาพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ และ ของช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมราคาข้าวถึงดิ่ง ราคาข้าวถึงต่ำตอนนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ท่านผู้ชมเคยจำได้ไหม นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชม อินเดียเขาประสบปัญหานะครับ เขาประสบปัญหา ซึ่งเขาไม่สามารถส่งออกข้าวได้นะครับ อินเดียอินโดนีเซียนะครับ ก็มาเลเซียไทยนะครับ ก็มีอยู่ที่หลักๆก็ 3-4 ประเทศนะครับ ที่ส่งข้าวออกทั่วโลกนะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมยังพอจำได้นะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ อินเดียเขาไม่ได้ส่งข้าวออกไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม แต่เท่าที่ผมพอรู้มานะครับ อันนี้ก็ว่าขนาดอินเดียนี่ข้าว ใช้กินบริโภคของเขาเนี้ยนะครับ กินในประเทศเขาเนี้ยเขายังไม่พอนะครับ ยังมาสั่งซื้อข้าวไทยเลยนะครับ เนื่องจาก ถ้าผมไม่เข้าใจผิดก็เนื่องจากว่า เกิดน้ำท่วมนะครับ กับอินโดนีเซียเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้ ข้าวไทยราคาสูงขึ้นนะครับ ก็คือว่าอินเดียเนี่ยนะครับ กับ เวียดนามนะครับ กับเวียดนาม ก็เป็นประเทศข้าว ที่ส่งออก มากที่สุดนะครับ ส่งข้าวออกไปต่างประเทศออกไปทั่วโลกนะมากที่สุดนะครับ แต่ทีนี้พอกลับมาท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ พอกลับมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีกลางปี 67เนี้ยนะครับท่านผู้ชม จะออกมาท้ายๆหน่อยเนี้ยนะครับ จะออกมาช่วง เดือนสิงหากันยาแล้วเนี้ยนะครับ ราคาข้าวจะเริ่มต่ำลงเลยนะครับท่านผู้ชมในเมืองไทยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูก็จะรู้นะครับ จากตันละหมื่นกว่าก็ลงมาเหลืออยู่หมื่นลงมา 9,000 กว่านะครับ ก็ลงมาถึง เมื่อพักหลังนี่ข้าวบางสายพันธุ์ก็ลงมาอยู่แค่ 5,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้เหตุผลเพราะ ทำไมถึงข้าวไทยแพงนะครับ ผมมาเอาตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ข้าวไทยเนี่ย แพงอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับท่านผู้ชม แพงอันดับหนึ่งของโลกเลย แล้วทีนี้สาเหตุ ที่เวียดนาม หรืออินเดียเขาส่งออกได้นะครับ เขาส่งออกได้ ก็เขาได้ผลผลิตแล้วเขาเหลือกินในต่างประเทศเขาแล้ว เขาก็ส่งออกได้นะครับ เขาก็เหลือจากต่างประเทศก็มาประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เขาก็ส่งออกได้ ส่งออกได้ก็ทีนี้มันก็มาเริ่มเป็นคู่แข่งกับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม แล้วข้าวต่างประเทศเขาเนี้ยนะครับ เขาใช้ต้นทุนการผลิตต่ำนะครับท่านผู้ชม ใช้ต้นทุนการผลิตต่ำ แต่ เขาได้ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ สูง มันต่างกันกับเมืองไทยนะครับ เมืองไทย ใช้ต้นทุนการผลิตสูง นะครับ ต้นการผลิตเนี้ยการปลูกการที่เราใช้เนี้ยปุ๋ยยาสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันอะไรสารพัดเนี้ย นะครับท่านผู้ชมใช้สูงแต่ประเทศเขาเนี้ยต่ำนะครับทุกอย่าง ของเขาต่ำนะครับ แต่เขาได้ผลผลิต ต่อไร่เนี้ยนะครับท่านผู้ชมถ้าคิดออกมาแล้วผลผลิตต่อไร่เนี้ย ประเทศเขา ผลิตได้ ไม่ต่ำกว่า1 ตันต่อไร่นะครับ ไม่ต่ำนะครับท่านผู้ชมไม่ต่ำเลยไม่ต่ำ1 ตันต่อไร่ แต่กลับมาเมืองไทยแล้วมีน้อยคนนะครับ ผมให้เลย30%นะครับ100จะมีประมาณ30 คนที่ได้1 ไร่ต่อ1 ตันนะครับท่านผู้ชมนอกนั้นจะไม่มีเลยนะครับในนี้ผมคาด อันนี้ผมคาดดูนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ มันกลับกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ในเมื่อข้าวเราเคยสูงนะครับ เคยส่งออกสูง ราคาก็สูง แต่ทีนี้อินเดียเขากลับมาส่งได้นะครับ แล้วต่างประเทศแล้วใครไหนเล่าใครจะมาซื้อข้าวแพงกิน ท่านผู้ชมก็เหมือนเราซื้อของนะครับ ท่านผู้ชมก็เหมือนเราซื้อของ ถ้าของแพงเนี่ยเราก็ยังไม่อยากจะซื้อเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็ยังไปซื้อสิ่งของที่มันถูกนะครับ อันนี้มันก็เพราะอย่างนั้นนะครับ แล้วยิ่งอินเดียก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเขาส่งออกได้แล้ว แล้วราคาข้าวถูกกว่าบ้านเรา เพราะฉะนั้นต่างประเทศ เขาก็ต้องสั่งซื้อ จากที่ข้าวถูกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ มันทำให้เหตุผล ข้าว เราหึงต่ำราคาต่ำในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมราคาต่ำในตอนนี้ อันนี้ถ้าผมไม่เข้าใจผิดนะครับ มันมาในออกลักษณะนี้นะครับ แล้วราคาข้าวตลาดโลก ก็ราคาต่ำไม่ได้สูงนะครับ แล้วหลายประเทศ กลับออกมา เขาก็มาผลิตได้แล้วนะครับ การสั่งซื้อ จากต่างประเทศนะครับ เข้าไปในกินหรือไปบริโภคที่ประเทศเขาเนี้ย ก็น้อยลงนะครับท่านผู้ชม ก็น้อยลง ก็ท่านผู้ชมลองสังเกตดูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ลองเห็นไหมครับท่านผู้ชมเคยดูไหมครับ รถไถมือสองจากญี่ปุ่นมานะครับ ในไทยเนี่ยนักหนานะครับนี่ก็อย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชม แล้วอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ย ของมือสองเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยนำเอาเข้ามานักหนานะครับ แล้วส่วนใหญ่แล้วอีกหนึ่งส่วนก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ปลูกข้าวกินแล้วนะครับเขาก็ได้ผลผลิตต่อ ไร่เนี่ยเยอะกว่าบ้านเรานะครับท่านผู้ชมก็มีคนเราก็ได้ไปทำคลิปทำวิดีโอ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับ แล้วทีนี้ ท่านผู้ชม ในเมื่อเราจะอยู่ได้อย่างนี้นะครับ ผมจะมาสรุปเราจะอยู่ได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าใช้ต้นทุนนะครับอย่าใช้ต้นทุน ให้ใช้แรงเราเยอะๆนะครับเราถึงจะอยู่รอดนะครับ แต่ถ้าในสภาวะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ราคาข้าวเนี่ย จะกลับมาตันละ เป็น12,000 13,000เนี่ยผมว่ามีโอกาสยากเลยนะครับมีโอกาสยากแล้วนะครับมีโอกาสยากผมบอกได้เลย นะครับ อันนี้ ที่เราจะอยู่รอดและอยู่ได้นะครับ เราอย่าใช้ต้นทุนให้สูงนะครับเราใช้ กำลังเราให้เยอะ นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นการมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นการความคิดเห็นของ ช่องเกษตรตามใจนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูกันภาพกว้างๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ข้าวนะครับ ท่านผู้ชม ผมต้องมาย้ำท้ายคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทำไมข้าวเราในประเทศไทยถึงแพง เพราะต้นทุนทุกอย่างของเราแพงนะครับท่านผู้ชม ของเราแพง ปุ๋ย ยา น้ำมัน ต้นการผลิตเนี่ยสูงนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนบางท่านบางคนได้พูดออกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คงรู้ว่า 1 ไร่เนี่ยใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม 5-6 พันนะครับ อันนั้นก็คือการที่เราไปใช้ต้นทุน เราไม่ค่อยได้ใช้แรงนะครับ แล้วทีนี้มันจะเหลืออะไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้แต่ที่แน่ๆ เราต้องช่วยตัวเองนะครับ ช่วยตัวเอง และเราต้องพยายามลดต้นทุนให้ได้โดยสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาพูดคุยกันมั่งยาวพอสมควรแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ